สวัสดีครับ ครับตอนนี้มาอยู่ก็ซุ้มของ
อบต
อบต
พลสงคราม
พลสงครามนะครับพลสงครามนี่มีของดีหลายนะเคยไปชมเยี่ยม ตอนนี้อยู่กับ
ค่ะนายกวิเชียรค่ะ
ไม่ตอนนี้อยู่กับ
อ๋อของงานขายของมีการ
ตำแหน่งอะไร
นักจัดการงานทั่วไปค่ะ
อ่า ตอนนี้ได้นายกให้ใกล้ๆหน่อยเสียงดังนายกเป้าหมายทำอะไรบ้างในส่วนไหน
ค่ะเอ่อปีนี้จะซุ้มเราใช้คอนเซ็ปต์โคกหนองนาโมเดลค่ะ จะมีโซนโคกก็คือที่พักอาศัยกองฟางโซนเลี้ยงสัตว์
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีสวนผัก อ่าหนองก็คือบ่อน้ำค่ะ ค่ะ นาก็คือแปลงนาสาธิตค่ะ
น้องนาโมเดลโอเคครับอ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
มองเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นไฟสวยเนาะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปได้ เนาะ
ค่ะยังไม่เรียบร้อยค่ะค่ะ
อ่ะยังไม่เรียบร้อยคืนนี้ทั้งคืนเลยเนาะ อ่ะไปดูข้างในครับ มีอะไรบ้างที่จะไม่เตรียมการไม่เรียบร้อยไปดูครับ พลสงคราม
ค่ะ
นี่ก็จำลอง
จำลองแปลงแปลงนา
แปลงนา อันนี้ป้ายอะไรนะอ๋อป้ายป้าย โคกหนองนาโมเดล ก็เป็นพวกมีทั้งโคกนา มีหนองนา มีนาดา
ค่ะ
ก็รวมอยู่ แล้วเนี่ยเอามามาจำลองข้อมูลให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จำลองพวกนา
ค่ะ
นะกับพวก บ่อน้ำปลาก็เป็นวิถีชาวบ้าน
ค่ะ
ซึ่งในพลสงครามเองจริงๆก็มีแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่มีค่ะ
มีเนาะอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เตรียม พวกนี้เขานี่เตรียมมานานยัง
เอ่อ นานอยู่ค่ะ
เดือนเป็นเดือนนะเนาะเป็นเดือนต้องเดือนโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะครับขายของเนี่ย
ต้นขายของ
ขายของ โอท็อป โอท็อปพี่ไอหน่อยครับ
ค่ะจะมีทำมุ้งลวง
ทำของของขนาดเลยเนาะมีพวกทำห่วงทำเสือ
ค่ะเสื้อค่ะ
เสือเสือทอเนี่ย
ไม่ค่ะเสื้อเสื้อคลุมไหมเสื้อกันหนาวค่ะ
อ๋อเสือกันหนาวบ้านไหนก็ทำ
เอ่อบ้านดอนสุรโพค่ะหมู่ที่สี่ตำบล
อ๋อเหรอ ก็มีเสือมีไม้พรมมีทุกอย่างใช่ไหมหรืออีกก็แล้วแต่ มีพักจำหน่ายอะไรไหม
มีค่ะมีผักอุปกรณ์ค่ะ มีกลุ่มสารพัดที่ค่ะ มีแกงมีอ่าเมนูมีต่างๆบ้านหนองนา
ที่ บ้านไหนก็ทำ หนองนา อ่ะ ก็ มาชมมาซื้อมาหาเอาฝากร้านนะครับฝากนี่นะครับอ่ะ
ค่ะ ก็ฝากมาอุดหนุนนะคะพรุ่งนี้เราจะมีสินค้าเกษตรมา มักจำหน่ายค่ะ ก็ฝากอบตพลสงครามไว้ด้วยค่ะ
ครับ
ซุ้มอบตพลสงคราม
พรุ่งนี้วันนี้ยี่สิบสี่พรุ่งนี้ยี่สิบห้ามกราคมหกเจ็ดก็วันเปิดงานก็แวะ ไปไปมาแวะพลสงครามนะครับ แต่ว่าปีก่อนมีเอาพวกโครงกระดูกอะไรเนาะมาของดีแต่ปีนี้เปลี่ยนลูกใหม่นะครับถ้าไปจากชมของดีจะไปต้องไปพลสงครามนะครับก็เลยอะไรบ้านอะไรเนาะบ้าน
บ้านโนนวัด
บ้านนนท์วัดอ่าปีนี้ไม่ได้มาก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณครับครับครับ ตากล้องชื่ออะไร
<laughs> วิไลลักษณ์
ได้ทำจุดไหนได้
ค่ะ
ได้ได้ช่วยตรงไหนครับ
ก็ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างกับพี่เขาโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ